โอเคนะคะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะอยู่กับ Ploy_Za หรือพลอยนั่นเองนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Mad Father เช่นเคยฮะ แล้วก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วนะ ซึ่งพลอยก็เล่นอะไรของพลอยเนี่ย พอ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  พอพอ เอ้ามันจะมอง แล้วก็ต่อจากความเดิมนะ ซึ่งรอบนั้นเราก็มาถึงฮะ แล้วก็อยู่ตรงจุดมาเรียที่มาเรียบาดเจ็บใช่ไหมแล้วก็โอเค สำรวจเต็มไปด้วยอุ้ยเจ็บ โอเคตอนนั้นไอคนขายรีเซลแมนที่มันเข้าไปตรงเนี้ยก็เหมือนจะให้เราเดินเข้าไปตามนะ อาจจะ คุณพ่อ อุ้ย แม่ ทำไมถึง เดี๋ยว ไม่ ทำไมถึงแม่ไม่ยังอยู่ที่นี่ล่ะ อะไร ทำไมถึง ทำไมแม่ถึง แปลมั่วนะจ๊ะอย่าใส่ใจ เยื่อ โอ้โหซ่อนเนียนมากเลยอ่ะ แต่ว่านี้ก็เป็นจุดที่พลอยแปลไม่ออกแล้ว เดี๋ยวนะ อุ้ยแหลก โทษ ใช่คุณแม่ มันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็แปลไม่ออกแล้ว คุณแม่รักคุณพ่อนะ แม่ แม่ และคุณพ่อก็รักแม่เช่นกัน อะไรแปลไม่ออกแล้ว แต่แม่ ไม่ชอบ ว่ามาเรียเหรอ ไม่รู้แปลไม่ออกบอกแล้วไงแปลไม่ออกแล้วตัวเองจะพยายามแปลไหม เนี่ยค่ะพลอยเป็นคนอย่างนี้อย่าใส่ใจเลย So you go จุดจุดจุดเฮ้ยเดี๋ยว <coughs> โอ้ยเจ็บคอ อย่าว่าแต่ไปไหนของเราเนี่ยอือหือ อือหือพลอยนี่อือหือเลย อะไรมึง อะไรอะไร อะไรแต่กระจกทำไม เราไม่กลัวนายหรอก เราไม่กลัวนายหรอก แล้วก็แป๊บหนึ่งนะแหลกค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาพวกนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาพวกกิบลีอะไรที่กิบออกก่อนแป๊บนึง แหลก จงหายไปซะ ออกไปให้หมดเลย ออกไป อุ้ยแหลกมันแหลก ออกไป เอ้ามันไม่ออกวะเอาช่างเถอะ โอเคกลับมาเช่นเคยมาเรียมาเรีย เธอมาบาดเจ็บ เอาจากเซฟดีวะ เดดาเดดา โอ้ยกินเดดาเดดาเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงทำไมกันนะ อุ้ย มาอยู่แต่หัวอย่างนั้นอ่ะ อะไรอ่ะ body เหรอ ให้เราทำอะไรตรงนี้ หาร่างกายของมันเหรอ ว่าตรงนี้ไม่รู้ฮะ ไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีเลือดด้วยฮะ อุ้ยเจ้า อะไรแวบๆอ่ะเมื่อกี้ ตรงนี้ยิ่งมืดไปใหญ่เลย เรากลับมาแก้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน พลอย อ๋อ ให้ล่อตัวมันมาที่หัว อย่างนี้นี่เองละห้ามให้มันจับเราได้ใช่ป่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้ามันจับเราได้จะเป็นยังไงวะ คือแบบ อ๋อ ถ้ามันจับแล้วมันจะเอาหัวเราใช่ไหม ซึ่งพลอยก็มโนไปเอง อ๋อ แล้วพลอยอ่านนี้ได้ยินเสียงพลอยป่ะ โอเค ได้ยินนะ โอ้โห ไม่จับคอให้มันดีๆวะ thank you เอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณคุณหนู หรือเปล่า โอเค แล้วทำไมมันมีศพอะไรต้องเยอะต้องแยะวะ โอ้ยสังหรณ์ใจไม่ดี เข้าใจไหมว่าคนมันสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วตรงเนี้ยที่เรามาเจอพวก เฮ้ยผักได้ด้วยอุ้ยเจอเก็บ คือแบบสังหรณ์ใจไม่ดีไงเข้าใจป่ะเฮ้ยได้บันไดบันได วิ่งสิครับรออะไร วิ่งสิครับรออะไรได้บันไดแล้ว วิ่งอย่าง <laughs> วิ่งด้วยความมั่นใจ เอ้า ไปเซฟเว้ย วิ่งไปอย่างด้วยความมั่นใจอะเลยล่ะ ห้องนี้ก็ยังคงเปื้อนเลือดไปด้วย เอาวิ่งตามเราทำไมวิ่งตามเราทำไมไม่ได้แดกแล้วล่ะ โอเคโอเค บันไดมาต่ออย่างนี้อย่างนี้ขึ้นขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเมื่อกี้ อะไรวะโอ้ให้ผักให้ผักมีหน้าหลังไม่สีแปลกตา อ่ะได้อะไร นี่มัน ได้ไฟฟ้า เรื่อยๆอะไรวะ อ่าฮะ อ๋อคือ C กับชิปนี่คือเอาเลื่อยออกมาแล้วก็ใช้คือกด Z เพื่อใช้หรือ Enter หรือ Space Bar โอเค ย้อนอดีตขอบคุณค่ะ ดีอะไรย้อน อ๋อนี่ล่าเริงแจ่มใสเลยอุ้ย เฮ้ย เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังทำอะไรเอ้ย ไม่เอาดีกว่าไม่แปลขอโทษค่ะ มันไม่ใช่ของเล่นนะ มันอันตรายมากหรือเปล่า เนี่ยบาดเจ็บเลือดออกตรงไหนหรือเปล่าวันหลังอย่าเล่นอย่างนี้อีกนะ ขอโทษค่ะคุณพ่อ อะไรอ่านไม่ออกแล้ว ฉัน เอ้ยหนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะคุณพ่อ ชิ ฮะอีปะ ย้อนความทรงจำยาวไกลเลยคราวนี้ โอเคมันให้เราวิ่งแล้ว มันบอกแซ่ที่จะทำลายพวกนี้ มันจะเป็นการหาของอย่างหนึ่ง มันเอาเลื่อยไปฆ่าพวกนั้นได้เปล่าวะ นี่เราคิดอะไรแบบมันโนไปเองอีกแล้ววะเนี่ย อาจจะอะ อะไรแบบความว่าไง มีเหมือนมันมีอะไรจับขาฉันอะอะไรอะ อาจจะ ไม่ เอ้า ฉัน อะไรเป็นออก กูดีอะ เลือดเลือดวิ่งวิ่งวิ่งอย่างนั้นแหละ โอ้ยตกใจ งักงักเลยคือแบบกดอย่างไม่ยั้งเลยอ่ะ วิ่งดิถ้าคีย์บอร์ดพังนี่คือแบบชิบหายแน่นอนเลยเนี่ย คีย์บอร์ดถ้าคีย์บอร์ดนี้พังคือแบบแม่ไม่ซื้อให้เลยวะเนี่ย เอ้าแล้วยังเดี๋ยว เอาใช้เลื่อยไม่ได้อ๋อ มอง อุตส่าห์ว่าจะใส่พวกนั้นสักหน่อยอ๋อ อุ้ยตกใจกา โอ้ยออกไป save อีกครั้งหนึ่งกว่า มาเรีย อะไรเขาบอกว่าอะไรอีก ได้กุญแจ อ้าวมาเรียให้กุญแจเรามาแป๊บหนึ่งมีคนทักกาลีน่ามาอาจจะอะเต็มตาจะรู้จอเลย ฝันดีจ้าฝันดีอะไร อ่ะเดี๋ยวอะไรวะ เอ๊ะ อะไรวะ อันนี้จุดจุดจุด ฝันดีจ้าอะไรหมายความว่าไงของเขา ได้กุญแจมาแล้วต้องเอากุญแจไปขายตรงไหนอ่ะ แล้วคือ เก็บดึงไปเซฟ ครับแป๊บหนึ่งนะ ผีตัวนั้นคือ คือแบบ มัน ไหนไหนไหนมีอะไรมีอะไร อะไรเมื่อกี้ถอยหลัง เมื่อกี้คือแบบพูดไม่ออกเลยอ่ะคือแบบจู่ๆ เฮ้ย เหมือนเขากำลังบอกอะไรฉันบางอย่าง ซึ่งมันใช่เลยมันบอกที่ซ่อนกุญแจโอ้ เอ้ยบอกที่ห้องของมาเรีย ฮะ นี่มันไดอารี่ของมาเรีย แป๊บหนึ่งมองอะไร แล้วมันมาทักอะไรตอนนี้วะ ลิศ อ่านไดอารี่ใช่อ่านดีไม่อ่านก็คงไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ ด็อกเตอร์คุณหมอ ฉันได้พบเขาปีที่แล้วเหรอ แล้วก็แปลไม่ออก เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อก่อนได้บอกอาหาร เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่เมื่อก่อนมาเรียคือเป็นคนข้างคนขอทานข้างทางอดีตอาหาร อุ้ย อาหาร อะไรอ่านไม่ออกแล้ว <laughs> อะไรร่างกายสักอย่างหรือหิวข้าวหรือเปล่า มองพลอยมองเราทำไม <laughs> นี่ ฉันจะเอาเธอไปทำงานด้วยเหรอประมาณนี้ มาที่บ้านของฉันได้ก่อนมาบ้านของฉันสิ ฉัน ฮะฉันจะเอาเสื้อฉันจะให้เสื้อผ้า เสื้อผ้าอะไรวะเสื้อผ้าดีและ อาหารแล้วก็อะไรอ่ะไม่รู้ <laughs> มองเฉยอ๋อ ดูเขากินดิหิวข้าว จอแจ๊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  อุ้ยอยากกินอ่ะ อยากกินมากอ่ะ พักอยู่ที่นี่ พักอยู่ที่นี่ไปก่อนนะ ฉัน ครอบครัวของฉัน อะไรไม่ลืม ครอบครัว ใช่ ฉันมีลูก ฉัน มี <coughs> ฉัน มีลูกสาวอายุ7 ขวบ ฉันว่าพวกเขาน่าจะ ยินดี เฮ้ย อ๋อ ครอบครัว อ้าวมาเรีย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้คนนั้นมันใช่ผีตัวนั้นหรือเปล่าวะคุ้นๆว่า อ๋อมาเรียรักษาคนไข้คนนี้ ที่มันอาการบาดเจ็บหนักแล้วรักษา แล้วถึงกับฉีกเสื้อผ้าของตัวเอง แต่ อ๋อดูเขาฉีกดิ นี่มาเรียเก่งกว่าสุดยอดอ่ะ มันเก็บเสียสละไปขนาดนี้เลยอ่ะ มันเหลือเชื่อ แล้วโทรอะไรมาตอนนี้คะ ยอมรับก็ยอมรับไป มันเหลือเชื่อ เขา เขาไม่ควร แคสเกม ไม่ควรจะรอด แต่ รอด แคสเกมครับ
ฮะ
แคสเกมครับ
เกมอะไร
เหมือนเดิมแหละ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเปลี่ยนห้องครับ เดี๋ยวพี่ไปอยู่ห้องข้างล่างนะ
ใช่รักษาเขาเหรอใช่
ฮะ
อะไรอ่านข้อความ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่เงียบ
ไม่จำเป็น
บิวบิวบิว จุจุไว้จุจุ ใต้เตียง ครับ เงียบเงียบเงียบ
ย่อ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 
เดี๋ยวจะปิดไฟแล้ว โอเค อยู่ห้องข้างล่าง
งั้นเดี๋ยวเรามานะ แต่
อยู่มาข้างล่าง
ฉัน เธอชื่ออะไร เออฉัน มาเรีย มาเรีย เป็นชื่อที่วิเศษหรือชื่อเพราะอะไรอย่างนี้เหรอ บอกเลยว่าไม่รู้ มาเรียเธอสนใจมาทำงานกับฉันไหม ฮะ ฉัน อ่านไม่ออกแล้ว ค่ะ อ๋องั้นแสดงว่าผีที่มันนำทางเรามาก็เพื่อ ขอบคุณมาเรียที่มาเรียเคยช่วยชีวิตมันใช่ไหม แล้วจู่ๆมันก็ตาย เอ้า โอ้โห งงนิดนึง ฉัน มีความสุข ฉัน อะไร เขา คุณให้ความรักฉัน ก็ไอ ไม่ได้แล้ว ฉันรักคุณนะคุณหมอ งั้นแป๊บนึง อ๋องั้นผี ถึงกับจุดๆกันเลย มาเรียรักคุณพ่อเหมือนกัน อันนี้ห้องมาเรีย ซึ่ง save ขอ save ก่อนเลยอันดับแรก อ๋อเดี๋ยวต้องลงข้างล่างนี่หว่า ไอ้จ้าอีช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 ้า วิ่งลงลงลงอีช้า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  อีช้าอีช้าเลยวะ โอเคนะคะก็20นาทีแล้วก็สำหรับเพียงเท่านี้ก็รู้สึก น่าจะ ชื่อเกมก็น่าจะมาลุย เรื่องราวของมาเรียหรือเปล่านะแต่คือ นะก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปของคลิปหน้าเลยละกันสำหรับเดี๋ยวเพียงแค่นี้ไปก็ <sighs> ก็คงไม่มีอะไรขึ้นมาล่ะก็บ๊ายบายไซโยนาระนะคะแล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ โอเคบ๊ายบายไซโยนาระจุ๊บจุ๊บเมียวเมียวเมียว ถ้าอยากให้พลอยแคสเกมอะไรเม้นบอกได้เลยนะพลอยไม่ตัดจ้า เย้ からこの全てをあげる感傷はもう捨てたんだ。不確かなことを曖昧にしてきたそう。いろいろな過去の隠して影の。